ไม่ไม่ต้องตกใจนะครับ อยากได้ที่อยากได้ของที่ศาลเจ้าอ่ะที่มีภาษาจีนด้วย เทศกาลกินเจนะครับ ไม่ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่เป็นขบวนแห่ที่ออกจากศาลเจ้าแล้วเขาก็จะ เดินอ้อมไปทางเข้าทางหน้าตลาดนะครับ แล้วก็จะมาตามซอย เดี๋ยวเราไปรอที่กันที่หน้าบ้านเรานะครับเดี๋ยวเขาเขาจะไปตามซอยอีกทีหนึ่ง ขบวนเรา ขบวนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ขบวนเขาจะเดินผ่านออกจากถนนเส้นนู้นแล้วก็จะมาแวะที่เรา ตอนนี้แดดกำลังดีเลย ขบวนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ขบวนสุดท้ายก็จะเป็นมังกร เด็กๆนะครับ คือวัฒนธรรมเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่เด็กๆผมเห็นนะ ซึมซับกันมาสู่รุ่นสู่รุ่น เทพเขาก็จะมา ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็เสริมสร้างบารมี ให้กับครอบครัวของเรา แล้วก็ ขนมผลไม้ที่เรานำมาเส้นเนี่ยเขาก็จะหยิบแล้วก็มอบให้เราเมื่อกี้ผมได้ขนมไหว้พระจันทร์มาผมกินหมดแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นของขบวนนะครับ จาก จุดที่เราไปไหว้ที่หน้าบ้านมาตรงนี้นี่ไกลมาก แล้วก็ขบวนแห่เนี่ย เขาจะเดินรอบเมืองเลยตรังเลย ซึ่งผมใช้เวลาขับรถมาเนี่ยนานมาก แล้วเดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวเราต้องต้องหาที่ของเราแล้วล่ะเพราะเริ่มเริ่มเห็นเขามีการจัดแถวนั่งนั่งนั่งลง เจ้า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 สัตว์นู้นแล้วครับ หรือว่าเขาจะอัญเชิญ อัญเชิญ กลับเข้าไปไว้ที่เดิม หรือว่าจะอัญเชิญไปเพราะว่าขบวนแห่เนี่ย อ่าวันพรุ่งวันพรุ่งนี้หรือเปล่าเขาจะไปที่กันตังต่อ เพราะว่าวันนี้เขาอยู่ที่ตัวเมืองตรัง แต่ว่าที่กันตังก็เป็นอีกอีกโซนหนึ่ง วันพรุ่งนี้ ครับเดี๋ยวเขาไป เนี่ยที่เขาแบกกันทั่วทั่วทั่วเมืองเลยเข้ามาวาง ผ่านสนามรบมามากเลยดูขี้เขม่าเต็ม ขี้เขม่าขี้ประทัดเต็มนะครับ เวลานี้ก็เกือบจะสี่โมงแล้วก็คือเสร็จสิ้นพิธีการทั้งหมด ของที่ตั้งแต่เมื่อเช้านี่เมื่อกี้เขาทำพิธีกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ เก็บหมดละ ก็ เอาเอาเหมือนผมเห็นเขาที่เขาไปแห่คือออกมาจากศาลทีละจุด เมื่อกี้เราไปไหว้พระมาทั้งหมดเกือบสิบสิบห้าจุดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ห้าจุด แต่ละจุดก็จะมีมีองค์เทพ องค์เทพอยู่ประจำจุดก็คือวันนี้เขาอัญเชิญองค์เทพออกไปแห่รอบเมืองตอนนี้เขาเก็บหมดละ เสร็จสิ้นพิธีเดี๋ยวเรากลับโรงแรมไปพักผ่อนก่อนวันนี้อิ่มบุญมาก ได้ของฝากมาด้วย อัน ช่วยสมทบทุนไป สามพัน บาทนะครับสำหรับ เพจฟันโตของเราเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องๆพี่ๆเขานะครับ ถ้าผมว่าถ้า ผู้ผู้ชมหรือว่าแฟนแฟนเพจของเราหรือว่าหรือว่าใครก็ตามที่ได้ได้ดูคลิปนี้ของเราถ้าถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสได้มามาจังหวัดตรังในเทศกาลกินเจนะครับผมผมว่าเป็น อะไรที่ดีมากๆเลยครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่รู้สึกขนาดเราเป็นคนพุทธเราไม่ได้มาสายสายแบบนี้เราพอเราไม่ได้สัมผัสเรารู้สึกว่าโอ้โห สุดยอดจริงๆหลังจากเนี้ยที่ต่อไปข้างหน้าถ้าผมได้มีโอกาสผมก็จะมาสักการะหรือว่าถ้าผมอยู่ที่ไหนผมเจออ่าที่เป็น เกี่ยวกับ ศาลเจ้าเซียนจีนอ่ะเป็นแบบเนี้ยผมก็จะ เคารพนับถือแล้วผมรู้สึกว่าเออแบบ
ศักดิ์สิทธิ์นะ
มีของมีของมีของ